สถานีอยุธยา ขอบคุณครับ
ใครอยู่ใครไปครับระหว่างพัชรภูมินทร์กับเจ้าขุนเอล และหลังจากนั้น
ใช่ถูกต้อง
ก็ให้สามสิบฝีพายครับอินทนัทเพชรทองคำ คนสวยเมืองเพชรสิงห์สยาม
ขึ้นไปเลยครับเขาไปรอแล้วนะเขาเขาไปรออยู่นู่นแล้ว
ใช่ เพราะว่าจะสุดท้าย
เรือมาเข้าเทียบทุ่น หลังจากนี้ครับพี่น้องคู่นี้ยังเป็นเรือประเภทไม่เกินห้าสิบห้าฝีพายหรือว่าห้าสิบห้าใบพาย หลังจากคู่นี้ครับจะเปลี่ยนบรรยากาศสายตาของท่านมาดูเรือประเภทไม่เกินสามสิบฝีพายรอบรองชนะเลิศ ล่องน้ำแดงนั่นก็คืออินทนัทจากวัดไร่ขิง พายพบกับเพชรทองคำครับ คนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามจะพายพบกับเทพสิงหนคร
แล้วเอาอีกแล้ว เรือต่างจังหวัดได้ไหม
ผู้ช่วยดำเนินงานคนที่เท่าไหร่พี่คนที่หนึ่ง
สวัสดีที่รถอยู่แล้ว
คนแรกเลย
ยืนเฉยยืนเฉย
แหมยังไม่ได้ครับแต่งไม่ตรงครับสำหรับพัชรภูมินทร์
อันเนี่ย
เหลี่ยมไม่เบาชาติบางบาน
อันนะอันนะอันนะ
เพื่อเป็นที่สองในสายมันมีความหมายทั้งสองลำ
ชาติบางบานบอกจะเอาเสื้อมาให้หกสนามแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้สองคนเราอะ คนอื่นให้หมดแล้ว
เชื่อใครไม่เชื่อเชื่อตาชาติ
เจอแต่ชาติออกลูกเป็นลิง เอาละครับป๋าสมศักดิ์ ตั้งใจให้ดีครับ
กระดกน้ำครับ
บอก บอกหลวงพ่อเปิ่นเลยครับ
อย่าหอมอย่าดมอย่าลมอย่ามองครับอยู่ใกล้ๆเล็กศักดิ์มงคลชัยมีครบครับท่านจบที่นั่นครับ
ไป
ถ้ายังไงถ้าเห็นมันตุ่มตุ่มตุ่มยังไงก็นวดขมับก่อนครับ
คู่นี้ชาติบางบานจะฉะกับป๋าสมศักดิ์แต่กำนันเปียกผมเดินหล่ออย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใครครับ
อินทนัทยังสบายใจ
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
และอินทนัทเจอเพชรทองคำครับกำนันเจอตำรวจ
อืม
เอาละ
อันอย่าพุ่งหน้าลงไปเยอะนะเดี๋ยวคว่ำลงไป
เจอตำรวจสารวัตรสามารถเพชรคุ้มครับผู้พันเป้า
มีมีใจเพื่อนนะ
แต่ชัย แต่ชัยพอยิ้ม
เขาบอกว่าเวลาซ้อมเรือเอาน้อง
จะออกแล้วใช่แล้ว ออกมาแล้ว
ถึงประมาณปีนี้มีโอกาสจัดที่ถึงประมาณที่สมบัติจะไปป้องกันไทยป้องกันตัวมาถึงละพัฒนาภูมิของวิชาบางบานวิชาบางบานร่วมด้วยช่วยกันได้ไงไปดูที่อำเภอบางบานกับอำเภอนครชัยศรีใครจะหนีใครจะบี้
ใครจะหนีใครจะบี้ใครจะบี้ใครก่อนใ
ดูตามสายตาเจ้าขุนเองอยู่ในร่องพัฒนาภูมิจะคนอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่คนคนไม่คนต่างคนต่างต่างต่างคนต่างอันฟันกันมาครับดูตามสายตาในขณะที่พัฒนาภูมิยังจะเปลี่ยนเป็นเกินถึงตอนกลางจะเปลี่ยนเป็นมาถึงตรงกลางดูที่ว่า น้ำน้ำเงิน ฝั่ง โรงแรมใหญ่ริเวอร์วิวฝั่งนู้นนั้น ให้นามว่าเพชรทองคำครับเรือดี จาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจอกับเรือนครปฐม เป็นชายแดนครับสำหรับบ้านอยู่ของเพชรทองคำ เที่ยวนี้เพชรทองคำหรือว่า ระหว่าง อ่างทองกับอยุธยา
ถูกต้อง
ตรงนั้นเป็นพื้นที่ชายแดนครับ น้ำเงินนิ่ง แดงนิ่ง
การแต่งหัวครับลองน้ำแดงในน้ำอินทนัท
ข้าสายส่งน้องออก มา ดูที่ว่าเที่ยวนี้ประเภทไม่เกินสามสิบฝีพายใส่กันมาองค์ละหมาดปานประไทยครับในนามอินทนัทวัดไร่ขิงแต่มาเจอเรือดีมีทีเด็ดในนามว่าเพชรทองคำเพชรทองคำคำนี้ลำนี้ครับไม่ว่าใครจะมาหน้าที่หน้าผมหน้าไหนใส่กันมาแหลกลานของล็อกมาอยู่หมูประจันบานพัฒนาแหลกลานปานประไทยดูที่ว่าเรือตำรวจไล่กวดเรือกำนันแม่ข้าสายสุขนองในนามอินทนัทวัดไร่ขิงเจ้าคนแก้วจะหนีพ้นไม่พ้น พ้นไม่พ้นก็ว่าอินทนัทจะหนีพ้นจะพ้นจะเป็นผู้ร้ายไม่พ้นจะเป็นตั้งตัวผู้ข้าวไม่ข้าวกำลังกำลังเจ้าเพชรได้ไม่เพชรทองคำความพร้อมของใจเต็มที่ครับสามารถไปพบกับมาเพชรจะได้ไม่คนต่างคนต่างไปต่างคนต่างอันต่างคนต่างพันคนต่างคนเที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเจอแล้วนะทำน้ำนครปฐมเลยจ้า
หน้าที่ของ สุภชัยปอนำโชคกับสิงห์ปทุมครับ ติดตามด้วยพรเดชากับพัทระ
จะเลยไปถึงวัดโพธิ์ทองเล็กน้อยถึงปานกลาง
ระหว่างเพชรบุรีกับกรุงเทพมหานครครับ
ใช่
ส่วนฝีพายนี่ มีในส่วนของคนสวยเมืองเพชรนี่มีหลายเหล่าครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทาง นครนายกครับทีมงานศรีจุฬาคาเดมี่ รวมถึงทีมงานจาก ของสมุทรปราการครับ
แล้วจะพ่อแม่พี่น้องชาวดาวคะนองจอมทองจ๋าเหลือแข่งกันแล้วออกแล้วจูงดูไหนดูที่ว่าเที่ยวนี้มันเหลือทุกน้องกำลังกันมาแสนนางมาแล้วเพชรบุรีรวมด้วยรวมกันให้ได้พายเรียกว่าบางขบวนขบวนหลายคนครับสีก็มีวิรัตลงจุฬาสถิตนักไม่ติดและกันพระครูสถิตธรรมาวิวัฒน์พระเจ้าวาดวัดบางเกียรติเที่ยวนี้จะหนีและตลอดปลอดภัยหรือไม่
คู่นี้เสียนจะอยู่รูหมูหรือว่าจะอยู่หนึ่งครับภายลึกๆหนักๆแน่นๆดูสิว่าใครจะเล่นเข้าเส้นชัยก่อนกันระหว่างเรือดีในนามคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามกับเพชร สิงหานครดูตามสายตาในขณะนี้คนสวยคนสวยคนสวยน่าจะได้เปรียบเล็กน้อยถึงตอนต่างคนต่างภายต่างคนต่างคนกำลังจะเข้าถึงสามกำลังจะเข้าถึงสามดูสิว่าเดี๋ยวนี้ในนามในนามสิงห์สยามหรือว่าคนสวยเมืองเพชรได้เปรียบเล็กน้อยคนสวยหนีอยู่คนสวยหนีอยู่ระหว่างคนสวยสิงห์คนสวยสิงห์คนสวย คนสวยคนสวย
อ่ะลาดิเกิงครับลาดิเกิง
เที่ยวนี้ดูกันเถิดตา ใครจะขึ้นหน้า เรานี่
โอ้โหยังไม่รู้ครับว่าใครจะขึ้นหน้าใครจะอยู่หลัง
ต่างคนต่างพาย
ยังยัง
ไล่บทขยี
เอ้อ
เรือดีต่อดีใครใด
ก็ดีทั้งคู่อ่ะ
อ่า
ใครจะชนะ เราจะทางจา
เอาใคร
และสิงหะ ก็พายมาแต่นะ
อายะ
คนสวยพายไม่ลด
เออ
พายไม่ละ เห็นไหมเราจะท่านทั้งหลาย
เอาเห็นไหมเล่า เห็นไหมเล่า
ไล่บทไล่บีขยี้กันมา
ไล่กันนี่ เออ
เออ
ต่อหน้าผู้ดู
อ้าวผู้ชม
ผู้ชมก็อยาก ที่จะรู้
เออ
เรือดีทั้งคู่ใช่ใด
อ่าใช้ได้ทั้งคู่
ครับกรรมการไม่รอช้า ยกธงแดงครับ ให้ คนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามเป็นฝ่ายชนะ คนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ครับนิดเดียวครับสุดยอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับสุดยอดเดี๋ยวไปกลับสายน้ำอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ ฉะนั้นเที่ยวนี้ก็จะเป็นเรือใหญ่ รอบรองชนะเลิศนะครับสุภชัยปอนนำโชคกับสิงห์ปทุม นะครับ ขอบคุณมากครับลงเรือเลยครับแล้วขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ให้พรเดชาวีทีสปอร์ตกับเจ้าขุนเนตร
ครับ
ขึ้นไปด้วย